กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้าด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้าโต๊ด3ตัวตรง กับวิเคราะห์บอลวันนี้บอลสเต็ป3วันที่ 3 เมษายน 2565 นะครับวันนี้น้าโต๊ดก็มาวิเคราะห์บอลให้รับชมกันถึง 3 คู่กันเลยนะครับคู่แรกเป็นคู่ระหว่างเวสต์แฮมพบกับเอฟเวอร์ตันเจอกันเวลา 2 ทุ่มตรงคืนนี้นะครับส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างสเปอร์พบกับนิวคาสเซิ่ลเจอกันเวลา 4 ทุ่ม 30 นาทีนะครับส่วนคู่สุดท้ายเป็นของค่ำคืนนี้เป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาพบกับเซบีย่าเจอกันเวลา ตี 2 ตรงนะครับคืนนี้อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังน้าโต๊ดวิเคราะห์คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างเวสต์แฮม ยูไนเต็ดพบกับเอฟเวอร์ตันฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมใน 10 นัดที่ผ่านมา ฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมใน 10 นัดที่ผ่านมาเวสต์แฮมชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ให้กับเอฟเวอร์ตันไป 5 เกมนะครับ ในนัดล่าสุดการเจอกันของทั้งสองทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เอาชนะไปถึง 1-0 และในนัดก่อนหน้านี้เอฟเวอร์ตันก็เอาชนะไป 1-0 นะครับและในนัดก่อนหน้านี้อีกเวสต์แฮมก็เอาชนะไป 1-0 นะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะถือว่าสูสีกันนะครับสำหรับ 2 ทีมนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านใน 5 นัดที่ผ่านมา ชนะ 2 แพ้ 3 เกมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดใน 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นในบ้านใน 5 นัดที่ผ่านมาในนัดล่าสุดก็ไปเอาชนะเซบีย่าไปที่ 1-0 และในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปเอาชนะแอสตันวิลล่าไปที่ 2-1 และในนัดก่อนหน้านี้อีกก็ชนะวูฟแฮมตันไปที่ 1-0 นะครับมีไปเสมอกับนิวคาสเซิลที่ 1-1 นะครับ ถือว่าฟอร์มการเล่นโดยรวมฟอร์มการเล่นในบ้านถือว่าทำฟอร์มการเล่นได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับใน 5 นัดที่ผ่านมา ถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเยือนอย่างเอฟเวอร์ตันกันเลยนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมของเอฟเวอร์ตันใน 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 2 แพ้ไป 3 เกมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเอฟเวอร์ตันกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเอฟเวอร์ตันใน 5 นัดที่ผ่านมาแพ้ไปถึง 5 เกมติดเลยนะครับด้วยสกอร์ขาดลอยทุกเกมทุกนัดเลยนะครับในนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไปที่ 4-0 นะครับและในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้ให้กับสเปอร์ที่ 5-0 นะครับและในนัดก่อนหน้านี้อีกก็ไปแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันที่ 2-0 นะครับถือว่าฟอร์ม drop อย่างมากเลยนะครับกับทีมเยือนอย่างเอฟเวอร์ตันนะครับใน 5 นัดที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลยและก็แพ้ด้วยสกอร์ที่ขาดลอยทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับ ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมอันดับที่ 8 อย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดแข่งไปแล้ว 30 มีคะแนนอยู่ 48 คะแนนนะครับ อันดับที่ 17 อย่างเอฟเวอร์ตันแข่งไป 27 มีคะแนนอยู่ 25 คะแนนนะครับ คะแนนห่างกันเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เมื่อเทียบคะแนนกันแล้วของทั้ง2ทีมสำหรับคู่นี้น้าโต๊ดก็เลือกเชียร์ไปทางทีมเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ดูจากฟอร์มการเล่นแล้วของเอฟเวอร์ตันไปเยือนเขาทำสกอร์ไม่ได้เลยนะครับใน 5 นัดที่ผ่านมา ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเอฟเวอร์ตันสำหรับทีมนี้ก็เลือกเชียร์ไปทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปคู่ที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับ คู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดฟอร์มการเจอกันของทั้ง 2 ทีมใน 10 นัดที่ผ่านมาสเปอร์ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ให้กับนิวคาสเซิลไป 2 เกมนะครับในนัดล่าสุดการเจอกันของทั้ง 2 ทีมสเปอร์ก็เอาชนะไป 3-2 นะครับและในนัดก่อนหน้านี้ก็เสมอกันไปที่ 2-2 และในนัดก่อนหน้านี้อีกก็เสมอกันไปที่ 1-1 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ใน 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของสเปอร์กันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของสเปอร์ใน 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 3 แพ้ 2 นะครับใน นัดที่ผ่านมาก็ชนะเวสต์แฮม ยูไนเต็ดไปที่ 3-1 นะครับและในนัดก่อนหน้านี้สเปอร์ก็เอาชนะ เอฟเวอร์ตันไปถึง 5-0 เลยนะครับถือว่าฟอร์มค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของฝั่งทีมเยือนกันเลยดีกว่านะครับ ฝั่งทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดฟอร์มการเล่นโดยรวมใน 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 3 แพ้ 2 เกมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของนิวคาสเซิลกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของนิวคาสเซิลใน 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมนะครับใน 2 นัดที่ผ่านมาก็แพ้ถึง 2 เกมติดเลยนะครับ ในนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับเอฟเวอร์ตันไปที่ 1-0 และในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้ให้กับเชลซีไปที่ 1-0 นะครับ มีชนะเซาท์แฮมป์ตันที่ 2-1 ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปที่ 2-0 มีไปเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ 1-1 นะครับ ถือว่าฟอร์มค่อนข้าง ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับกับทีมเยือนในนัดนี้ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับ ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมอันดับที่ 5 อย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์แข่งไปแล้ว 29 นัดมีคะแนนอยู่ 51 คะแนน ส่วนอันดับที่ 15 อย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแข่ง 29 มีคะแนนอยู่ 31 คะแนนนะครับคะแนนห่างกัน พอสมควรเลยนะครับสำหรับ 2 ทีมนี้ สำหรับทีมนี้น้าโต๊ดก็ขอเลือกเชียร์ไปทางสเปอร์แล้วกันนะครับอันดับที่ 5น้าโต๊ดคิดว่าทำฟอร์ม ได้ค่อนข้างโอเคกว่านะครับดูจากฟอร์มการเล่นทั้งเหย้าและเยือนของทั้ง2ทีมสเปอร์ถือว่าค่อนข้างโอเคกว่าเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปคู่ที่ 3 กันเลยดีกว่านะครับ คู่ที่ 3 คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ เป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาพบกับเซบีย่าฟอร์มการเจอกันของทั้ง 2 ทีมใน 10 นัดที่ผ่านมา บาร์เซโลนาชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ให้กับเซบีย่าไป 2 เกมนะครับ ในนัดล่าสุดการเจอกันของทั้ง 2 ทีมก็เสมอกันไปที่1-1 และในนัดก่อนหน้านี้เซบีย่า เอ้ยไม่ใช่เซบีย่าบาร์เซโลนาชนะไปที่2-0นะครับและในนัดก่อนหน้านี้อีกบาร์เซโลนาก็ชนะไปที่2-0นะครับถือว่า ชนะเยอะเหมือนกันนะครับกับฟอร์มการเจอกันของทั้ง 2 ทีมใน 10 นัดที่ผ่านมาชนะไปถึง 5 เกมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาใน 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นโดยรวม เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของบาร์เซโลนากันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของบาร์เซโลนาใน 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 3 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับในนัดล่าสุดก็ไปชนะโอซาซูน่าไปที่4-0นะครับและในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปเสมอกับ กาลาตาซารายไปที่0-0นะครับและในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปชนะแอตเลติกบิลเบาไปที่4-0นะครับ ถือว่าฟอร์มโอเคเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นในบ้านของบาร์เซโลนา เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของทีมเยือนกันเลยดีกว่านะครับฟอร์มการเล่นของทีมเยือนใน 5 นัดที่ผ่านมา ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เกมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเซบีย่ากันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเซบีย่าใน 5 นัดที่ผ่านมา เสมอ 3 แพ้ 2 ยังไม่ชนะใครเลยนะครับในนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับเวสต์แฮม ยูไนเต็ดที่1-0และในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้ไปเสมอกับราโยบาเยกาโนไปที่1-1นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับ ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมอันดับที่ 2 อย่างเซบีย่าแข่ง 29 มีคะแนนอยู่ 57 คะแนนนะครับ อันดับที่ 4 อย่างบาร์เซโลนาแข่ง 28 มีคะแนนอยู่ 54 คะแนนนะครับคะแนนห่างกันเพียงไม่กี่แต้มเองนะครับ สำหรับคู่นี้นะต้นก็ขอเลือกเชียร์ไปทางบาร์เซโลนาแล้วกันนะครับ นะโต๊ดคิดว่าบาร์เซโลนาคงจะไม่แพ้คาบ้านอย่างแน่นอนนะครับเมื่อดูจากฟอร์มการเล่นของเซบีย่าแล้วเซบีย่าค่อนข้าง ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับกับฟอร์มการเล่น ใน 5 นัดที่ผ่านมานะโต๊ดก็ขอเลือกเชียร์ไปทางบาร์เซโลนาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะโต๊ดสรุปหน้า YouTube ให้เลยแล้วกันนะครับว่า 3 คู่นี้นะโต๊ดเลือกเชียร์ไปทางคู่ไหนบ้าง คู่แรกเป็นคู่ระหว่างเวสต์แฮมพบกับเอฟเวอร์ตันนะโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางเวสต์แฮมนะครับส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างสเปอร์พบกับนิวคาสเซิลนะโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางสเปอร์นะครับส่วนคู่สุดท้ายเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาพบกับเซบีย่านะโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางบาร์เซโลนานะครับ ถ้าท่านไหนติดขัดปัญหาเรื่องใดหรืออยากได้นอกเหนือจาก 3 คู่นี้นะโต๊ดมีกลุ่ม VIP แอดไลน์เข้ามาที่มุมด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปของน้าโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไป ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆโชคดีกันทุกท่าน สวัสดีครับ